สวัสดีครับผมต้นวัดเหนือบารมีหลวงพ่อผางครับ วันนี้จะมาสอนดูเหรียญดงเค็ง อำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมาครับเหรียญนี้เป็นเหรียญประสบการณ์ วิธีเหรียญดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ ข้างหน้าอันนี้คือเรียกว่าบล็อกหางยาวนะครับเหรียญดงเค็งบล็อกหางยาว นิยมอันดับหนึ่งของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ครับหอหีบจะมี ดูดีๆจะมีหางครับ หางปลายหอหีบนะครับเป็นชัดว่า มีเส้นแตกยาวๆออกมาครับคำว่าหลวง นี่คือตำหนิของเหรียญรุ่นนี้นะครับ หูแทง คมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดหูแทงมีเนื้อเกินมาเล็กน้อยนะครับห่วงเดิมๆครับ นี่ครับ สภาพหน้าตาผ่านการใช้มา นิดหน่อยนะครับดูครับผิว เหรียญตึงเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อทองแดงนะครับเหรียญรุ่นนี้ ลายเชือกเกลียวเชือกนี่เรียบร้อยนะครับ สวยงามตัวหนังสือคมชัด ผิวหิ่งๆนะครับ นี่คือหน้าเหรียญนะครับ หลังเหรียญ ตัวยันตัวนี้นะครับ จะเป็นเป็นแบนนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ายันพุทธังอัดเขาเรียกหรือเปล่า นี่นะครับ ตัวยันตัวนี้ตัวเดียวจะเป็นเป็นแบนนะครับ จุดตำหนิของเหรียญหลังเหรียญหลังลุงนี้ คราวนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์ดงเค็งนะครับ นิยามความหมายเนี่ย เหมือนต่อเต่านี่ครับเป็นแบนๆนะครับ ไม่ตั้ง เนี่ยเสน่ห์ดงเค็ง แล้วตรงพอพานยอยักษ์พอจุดยอยี่สิบสาม พอยอสิบสอง ตรงพอพานจะมีเส้น เราพลิกเหรียญมานะครับ จะมีเส้นวงเดือนนะครับ จาก พอพานนะครับ ยิ่งมาจากยอยักษ์จะเห็นชัดเลยนะครับ นี่ครับ คือจุดจ่ายตังค์ของเหรียญรุ่นนี้นี่ครับ ชัดแจ๋วเลยนะเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่เหรียญนี้ผ่านการใช้มา ก็เห็น นิดหน่อยนะครับ พื้นเหลียง ผมชัดธรรมชาติ ผิวนี่ตึงนะครับ ไม่บวมเหรียญไม่บวมนะครับเหรียญตรงนี้ ขอบจะมี รอยปิ้นเล็กน้อยนะครับ จากแรงกระแทกจากบล็อกนี่ครับ ขอบเหรียญนะครับ นี่ครับ จะเป็นทุกเหรียญนะครับ แท้ตาเปล่านะครับ แท้ยินหนึ่ง
สงสารเรา ไม่ต้องมาสงสาร
นี่ครับ
เอาไหมไม่เอาแต่เงินเอาไหมแล้วคดีนี้จบ ทำไมไม่แต่ง
ขอบคุณครับ วันนี้ผมต้นวัดเหนือบารมีหลวงพ่อผางจะมาสอน ก็มีแค่นี้นะครับ สอนดูเหรียญรุ่นนี้ เรียนประสบการณ์นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ